สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษรอบที่ 5 กันดีกว่าฮะ หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นเอง ประจำวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ เริ่มต้นกันที่ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้ให้กับวัตฟอร์ดไป 0-1 ไบรตันเอาชนะเดอร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-1 วิมเบิลดันแพ้ให้กับมิลวอลไป 0-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยนิวพอร์ตเคาน์ตี้แพ้แมนซิตี้ไป 1-4 ฮะ ก็ทีมที่ชนะผ่านเข้าสู่รอบที่ 6 ต่อไปนะครับผมก็โอ้โห ผ่านไป 4 คู่แรกไม่มีใครเสมอเลยฮะไม่ต้องมีใคร replay ครับก็ได้ 4 ทีมเข้ารอบไปแล้วนะฮะ เรามาดูโปรแกรมรอบที่ 5 ในนัดที่เหลือกันดีกว่าครับผมก็ในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์จะมีบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอกับวูฟ ดอนแคสเตอร์เจอคริสตัลพาเลซและก็สวอนซีซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดฮะแล้วก็คู่สุดท้ายจะเตะในคืนวันจันทร์ครับหรือเช้าวันอังคารที่ 19 กุมภาพันธ์ตอนตี 2:30 ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้เลยเชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอีก 4 ทีมจะเป็นใครที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบที่ 6 ของ FA Cup นะฮะ และนี่ฮะสรุปกันอีกทีครับผมรอบที่ 6 ของ FA Cup ก็จะเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศแล้ว ตอนนี้มี 4 ทีมไปนอนรอแล้วนะฮะ นั่นก็คือวัตฟอร์ดไบรตันมิลวอลและก็แมนซิตี้เหลืออีก 4 ทีมครับผมจะเป็นใครเพื่อนๆลองทายเล่นๆกันได้เลยนะฮะ และสำหรับเงินรางวัลในรอบที่ 5 นี้นะครับผมทีมที่ชนะเนี่ยก็จะได้ไป 360,000 ปอนด์ครับแต่ว่ารอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี่สิโอ้โหถ้าชนะเนี่ยได้ไปถึง 720,000 ปอนด์ด้วยกันโอ้โหเยอะไม่น้อยเลยทีเดียวนะเนี่ย และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของ FA Cup ของอังกฤษในรอบที่ 5 นะครับผมผ่านไปแล้ว 4 คู่นะฮะก็ได้ 4 ทีมไปแล้วฮะเหลืออีก 4 ทีมให้ลุ้นกันนะครับผมในคืนวันอาทิตย์แล้วก็คืนวันจันทร์นะครับผมและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับผมในวันถัดไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันสวัสดีครับ